ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยพบกับผมบัวเทนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Rider Farm ใน map MirrorWorld เนาะหายไปนานกับ map นี้มากเลยนะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละหลังจากได้คอมมาเนาะก็ไม่ไม่น่านานหรอกนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปดองแล้วด้วยนะฮะดองมาหลายเดือนแล้วแหละเอ้ยไม่ใช่หลายเดือนเนี่ยหลายสัปดาห์เนาะก็วิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะฮะก็คือ อย่างแรกเลยท่านผู้ชมต้องมี พี วี พี rank สามเนาะแล้วก็ Reputation สี่พัน พี วี พี rank สามารถฟาร์มได้จากโลกกระจกนะฮะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาท่าเรือเนาะเพื่อทำการเอาตัว fabric นะฮะ ซึ่งได้จากการโจมตี เอ่มเดี๋ยวค่อย fabric นะฮะ ก็ เอ่มผมพามาผิดที่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูสถานที่ที่แปลงร่างก่อนเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าอันเนี้ยผมทำในคอมแล้วก็เอามาพากย์ในโทรศัพท์นะฮะ ก็เลยแบบ เอ่มก็ที่รู้อะมันเป็นคลิปดองเนาะ ก็เอามาพากย์ใหม่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้เรื่องราวสักเท่าไหร่ แต่ก็พอมีอ่าเขาเรียกว่าข้อมูลอยู่นะฮะ ก็คือจุดนี้นะฮะ หลังหินเนี่ย หลังภูเขาเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับปีกหงส์เนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมหยิบ deck มาแปลงร่างได้เลยนะฮะ เนี่ย deck เปล่านะฮะ เหมือนไรเดอร์ตัวอื่นเลย คือท่านผู้ชมได้อุปกรณ์ครบนะ ก็มาตรงนี้ได้เลย แต่ผมจะอธิบายก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าในภาพเนี่ยเหมือนผมไม่ได้สอนเนาะ fabric เนี่ยมันจะฟาร์มจากไอตัว เอ็น พี ซี ที่ว่าเป็นตัว Lazy Guy Monkey แล้วก็ Baby Spider แล้วก็ Torch Lazy Guy นะ ในท่าเรือนั่นเองเนาะ แล้วก็ตัว White Feather เนี่ย ไอตัว fabric ต้องการ ยี่สิบ นะ ตัว White Feather ต้องการต้องการ เจ็ด อันเนาะ ก็คือได้จากการที่ว่าเรานั้นไปตีตัวแมงปอนั่นเองเนาะ ก็ติดหนึ่งในนั้นแหละ ติดหนึ่งในสองเนาะของการฆ่าตัวแมลงปอนะฮะที่อยู่ในซอก แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมไม่ได้เอ่มให้ดูนะฮะว่าในซอกมันอยู่ไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ทำคลิปบอกสถานที่นะฮะหรือไม่ก็เป็นโพสต์นะฮะก็ลองกดติดตามดูนะครับ เพราะว่าผมน่าจะลงโพสต์ชุมชนแน่ๆเนาะสถานที่นะ ที่ว่าไปตีแมงปอนะครับ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ ก็วิธีการรับตัว Rider Farm ก็มีเพียงเท่านี้เนาะอธิบายสั้นเล็กน้อยอาจจะไม่เข้าใจนะฮะ ก็ขอจบคลิปละเพราะว่าคลิปมันมีเท่านี้แหละ ผมไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะก็ตรงนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละใครที่ชอบมีฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยซื้อเสื้อกลุ่ม Discord ติดตามแฟนเพจด้วย แล้วก็อย่าลืมซื้อเกมด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละบาย